ลอยลอยลอยโอ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
ลอยตัวไหวไหมไม่ไหวแล้วมั้งตัวหนักอ่ะเราอ่ะ
ตัวหนักเราอะ
พี่มีตัวเบาอ่ะ
มีก็กินข้าวเยอะสิ
หนูต้องทำให้ถึงว่าหมีกัน
โอ้โห โอ้โห
นั่นเอง น้องพี่ขออันหนึ่งอ่ะเอาลูก แล้วพี่จะเอาสีแดงนะ บ้าบ้าบ้า
ระวังหกล้มลูก
ได้แล้วนะ
โอ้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 ด้านหนาด้านหนาหกล้มแล้ว
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมเจ็บไหม
หนูไม่เจ็บ
เจ็บแต่ทนได้ใช่ไหม
ถึงได้
โอเค เจ็บนิดหน่อยแต่ทนได้ใช่ไหมลูก
ตอนนี้สูงเกินแล้ว สูงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
รู้
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นแบบนี้นะ
โอเคโอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นแบบนี้เลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่เหนื่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวพักก่อน
หัวใจเต้นดิ
เออใช่ใช่หัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นเร็วใช่ไหมคะ พักก่อนพักให้หายเหนื่อยค่อยเล่น
น้องเหนื่อยหรือยังพี่เหนื่อยแล้วนะ
ดูที่มันมีทีท่าจะเหนื่อยบ้างไหมน่ะไอ้อ้วนอ่ะ
ไอ้อ้วนไม่ไอ้อ้วนไม่เหนื่อยหรอก ดูสิว่าหนูทำอะไรได้ ไปเลยนะ
โอ้ยหนูปีนได้ด้วยเหรอ ระวังนะลูกระวังนะ เดี๋ยวเจ็บนะระวัง
หนู ไม่เห็น
ปีนได้ปีนได้แต่ต้องระวัง
ตบมือตบมือสิ
ฮะ โอ้ตบมือพี่ปั๊บปั๊บตบมือให้หน่อย โอเคไหม
ไม่เหนื่อยแล้ว มาเล่นกันไหนนี้ได้เลย
ไหนไหนร้อยตัว โอ้โห
ร้อยตัว ถ้าร้อยตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นแบบนี้นะ
ไปจะอาบน้ำนะ
ป๊าป๊าดูหนูลอยตัวนะ
ตบมือด้วยตบมือด้วย
โอ้เก่งมาก ตัวเรามันเบา ลอยได้เหรอ
ตบมือสิ
ตบมือสิ
ป๊าป๊า
อืม
อันนี้หนูไม่ใช่เจอตุ๊กตานี้มานานแล้ว
ชอบชอบไหมล่ะคิดคิดถึง
มันเจอแค่สองวันเอง
คิดถึงเขาไหมล่ะ
ไม่ถึงมากเลย
ไปแอบอยู่ในตู้สิ
หนูจะตั้งชื่อวันว่าซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า เพราะว่าเขาใส่ชุดสีฟ้าเหรอ
ใช่
มันชื่อยังไงนะ
ชินดาเรล่า
ชินชินเดอเรลล่าเหรอ
ชินดาเรล่า
โอเคโอเค
ลอยตัวอีกอ่ะ ถ้าถ้ามาม่าเห็นหนูลอยตัวอ่ะมาม่าก็จะร้องว่าโอ้ no มา
<laughs> อะไรอย่างไงนะร้องไงนะลูก
ร้องแบบนี้ไป
ระวังล่วงหลัง
ไม่ โอ้
พี่มิพี่มิระวังล่วงไปข้างหลังนู่นนะลูก
มาม่าก็จะพูดแบบนี้เลยเฮ้ยทำไมกินขนาดนี้
เออทำไมเก่งขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้
ไม่ไม่นะ ไม่ต้องวิ่งไปแล้วแหละ ใหญ่
อุ้ย
พี่มิค่อยๆค่อยๆค่อยๆเมื่อกี้หกล้มทีแล้วจำได้ไหมลูก เมื่อกี้หกล้มตรงนี้อ่ะจำได้ไหม
นี่กองเก่ากองใหม่เหรอ
ฮะของเก่า
ห้องไหนเนี่ยนะ
ฮะ
ห้องไหน
ไหนแล้วมันถ้ามันมีฝุ่นเห็นฝุ่นฝุ่นอยู่อะ จำไม่ได้แล้วถ้ามันมีฝุ่นฝุ่นอะกองเก่า สั่งไปแล้วกองใหม่อ่ะแต่ว่า ใส่ห้องหนูไม่ได้นะ
อันนี้ใส่ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไอ้นี่มันต้องของมันโดยเฉพาะ
ห้องออฟฟิศเหรอ ห้องไม่ได้เหรอ
ไปลองดูดิสงสัยก็ลองไปลอง
สูงกว่า
สงสัยก็ไปลองดู ของของไอ้ของหนูมันต้องสี่เฮดหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
สี่ไบต์
สี่ไลท์เหรอ
ตัวเล็ก
นั่นแหละ